สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องนก ชาเนล นะคะ ก็วันนี้มาที่วัดลานโพค่ะ มาถวายเงินยอด แฟนคลับเจ๊แดงแล้วก็พระหัตถ์นะคะ ร่วมทำบุญนะคะ กับปู่ลานโพนะคะ แล้วก็นำเงินมาถวายปู่นะคะ ซึ่งรอบยอดรวมก็จะได้ประมาณ หกพัน บาทนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนก ชาแนล ด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปอ่านรายชื่อ นะคะ รายชื่อยอดเอ่อคนที่ทำบุญกับปู่นะคะ บริเวณวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็จะค่อนข้างเป็นป่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถค่ะ ก็มีคนทยอยมาเรื่อยๆนะคะ มากราบหลวงปู่ค่ะ นะคะ
เป็นเงินห้าพันเจ็ดร้อยเก้าบาท
เงินบุเงินบริจาคมาทำบุญ
องค์มาทำบุญ
เงิน
เออ
เจ๊แดงก็ว่า
ทำบุญปู่ของปู่ล้านโพเนาะค่ะ อันนี้ของผ่านบัญชีพหัสชาแนล
เงินทำบุญ จากคนพระหัตถ์
คุณพันศรีโคบาสองร้อยบาท
คนเดียว
สองร้อยบาท
มีคนเดียวค่ะ
อืม
ของเจ๊แดงคุณสิริ
มีคนเดียว
เห็นปะ
รัตน์
พระนกสีอ่านให้
ส่วนหนึ่งร้อยบาทเอา
อืมอ่านตาบอดีต้องหน่อยอ่าน
นางเออเอานกหน่อยอ่าน
เอาค่ะไม่ได้เอากระดาษมานำ ถ่ายส่งมาให้
กระดาษลืมมาส่งมาทางเมสเซนเจอร์เอาอ่าน
เนื้อนกเห็นอยู่
อ่าน
คุณสิรินรัตน์ ค้าขายหนึ่งร้อยบาท คุณประสงค์เคนชาสี่ร้อยบาท คุณกัญญพักนมจินดาห้าร้อยบาท คุณธนพัฒน์กิริยะสองร้อยบาท คุณพรพิน กลิ่นดอกพุธสองร้อยบาท คุณเสงี่ยม จันทราสองร้อยบาท คุณถนอม จุมอังวะสามร้อยบาท คุณพิเชษฐ์ ทิมกระโทกนะคะสองร้อยบาท คุณสิรินทิพย์ทิมกระโทกสองร้อยบาท คุณยุทธพิชัยทิมกระโทกหนึ่งร้อยบาท คุณวิไลลักษณ์ทิมกระโทกหนึ่งร้อยบาท คุณจินตนาสองร้อยบาท คุณนภาวรรณ ศรีประเสริฐห้าร้อยบาท คุณกฤชพันธ์ ติปปะ ติปประกาศนะคะ สองร้อยบาท คุณณัฐวุฒิ จันสูงเนินห้าร้อยบาท คุณประกายนาดีสองร้อยบาท คุณถอนจันดงสองร้อยบาท คุณเบญจมาพรบุญเหลาสองร้อยบาท คุณประมวลรุ่งเรืองหนึ่งร้อยบาท คุณสินสมุทรแสนชมพูห้าร้อยเก้าบาท คุณกัญญาสาหัวโทนสองร้อยบาท คุณวรรณา อมรวุฒิสกุล
จะมีนะสามหัว
สองร้อยบาท คุณแหวนเพชรบุญชาญสองร้อยบาทค่ะ มีต่ออีกบ่คะ
เบิดแล้วบ่
อันนี้ก็ใช่เหรอ
เบิดแล้ว
ทำบุญ
บ่แม่น
มอแมนบ่
น้ำบัตรอื่นเบิดแล้ว
ค่ะ
คุณแหวนเพชรนี่นะบุญ
ยอดรวมก็ประมาณ
สุดท้ายแล้ว ห้าพัน ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าบาท
ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าบาท
นะคะ
แมนค่ะ
โมทนาสาธุกับท่านผู้ชมอันนับเงินใส่เพิ่น
ค่ะ
ห้าพันเจ็ดร้อย
อ่านชื่อใครผิดใครถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ
เก้าบาท
เพราะว่า
ค่ะ
ตัวหนังสือคนละคนเขียน
ไปวัดปูสามแปดแปดไม่ได้อ่านด้วยค่ะท่านผู้ชมสี่หานากระดาษเจ๊แดงบ่อ่าน
อ่านบ่ไหวค่ะ
บอกว่าไม่อ่านอ่านไม่ไหวสี่ห้ากระดาษค่ะท่านผู้ชม
โอ้อีกกาว
ห้าพันเจ็ด
ห้าพัน
อัน
อีกกาว
ห้า
ใดปู
เลขว่าถือเพราะแห้งเลยก็ลูก
พันเจ็ด
ตัวนี้
น้องเอ็ดมินมัน เลขสามหา
เอ้ย
มีปู
เจ๊แดงก็ว่าบ่มักเลยปู
นี่
หนึ่งสองสามสี่
บ่พอ
ไปหกพันเลยบ่
ห้า นี่เด้ในกระเป๋านี่เยอะแยะ
มีเด้บ่เยอะๆเสียแบงค์ร้อยบ่มี
เยอะแยะอยู่แบ่งพันนี่
แบ่งร้อยกับแบ่งพันให้เพิ่นตัวก็ใส่นี่ดี
นี่ดิ อันนี้เนาะ
ห้าพันเจ็ดทอนอยู่บ่
เออ
พันสามร้อย
หนึ่งสองสามสี่
มีสองร้อย
เออทอนเอาแค่นั้นละ
รวมทำบุญไปโหลดนะ
ให้ตู้เกินไปร้อยกว่าบาท
มึงมึงออกมาได้ครบสามเดือนไป
บ่ครับปูบ่
เดี๋ยวนี้กับว่าท่านได้ส่งเงินเขายังเลย
ค่ะ
บ่
ถวายเงินทำบุญนะคะ
ถ้าไปฝากยิงประกันมันต้องเพิ่มออกมาให้ก่อนเด้เพราะว่าทูไป
ค่ะ
มาอ้ำอยู่เมื่อคืนของมึง
ราศีแล้วปู
ของแม่มึง
ถวายเงินทำบุญ
ถวายเงินทำบุญกับบูชาจับเงินจับทองออกไป
ร่วมอนุโมสาธุบุญนำเด้อค่ะ
ตยอดเงินทำบุญห้าพันเจ็ดร้อยเก้าบาทค่ะปู
แม่นบ่แม่ ของผมมีสองร้อย
อ่ะก็เติมไปอีก
ครับผมหกพัน
เป็นหาพันเก่า
ละอยู่ในนั่นล่ะเทิง
นี่
อยู่ในหันหลาย
ค่ากิจจับ
อันนี้เงินทำบุญฟัง
ยอดอยู่
อยู่ในนั่นล่ะปู
นี่ปูนี่ อันนี้เงินฟังคนละฟัง
ครบเบิด
ครับ
บ่มีขาดมีแต่เกินค่ะ
อัดกรอบดิปูอัดกรอบ อัดกรอบสิบหาดิปู
เออเอามาครับก่อนครับ
เอามาจะเพิ่งเว้าเถอะ
มึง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 บวกเขาในเดือนบวกอัดกรอบ
ครับผมบวกฟังนี่แล้วร้อย
แต่อยู่ในนั้นเบิดปู
เออเอาเอาสิบห้าตัว
บวกแล้วครับ
บ่มีขาดดอกมีแต่เกิน
ครับจับเงินจับทองนะครับเด้อสั่งจองเลยครับผม add ไลน์มาที่ศูนย์แปดศูนย์ หกเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองครับ
จะเบิดภายในเดือนนี้เนาะปู
แมนแมน
แต่ว่าสิบูชาน้ำปูไว้อยู่
เก็บไว้
บวก
เพื่อ
หลายๆเลย
ให้เลยเฮ้ย
ผู้ข้าเจ้าอยากได้
กลัวมาล่ามาปิดท้ายนั่นคือวันที่ยี่สิบหกบอกจับนี่สิบ
ยี่สิบหก
เดือนปิดแม้นยี่สิบหกเดือนน้องเฮานี่
ยี่หกใส่ปู
อ๋อครับ
สองวงประทะกันระวังออกสาแสงเพชรครับทำนองขอนแก่น
อ๋อ โอ
อื้ ม
โอ้สิ่งบ่ปู
<laughs> ที่ว่าสิ่งเลย
กูปิดยังนี่คือยิ่งไงมาตลอดแล้วกูเฮ็ดนี่
เจ๊แดงอยากไปใส่บุญกฐินบ้านเจ๊
เทิง
ที่ว่า
แดง
สิ่งเทิงล่ำใส่กันบ่
ที่ว่าสิ่งเถอะดิ
มันมันเป็นสิ่งเดียวหมอลำอัดแผ่นเนาะอรสาแสงเพชร
อืม
อ๋อ
หัวเขาคือเป้าหมาย
อ๋อ อ๋อ
อืม
หัวไปเคลื่อนยา
โอ้ยอยากได้เลยเนาะ
อืม
พวกเขาคือปลอมมา
เพิ่นเอาแพงบ่ปู
ว่าจ้างมากมันเกือบสองวงเป็นแสนผลแล้วเนาะ
ห่วย
เงินเหมือนเนาะวงใหญ่นั่นเนี่ย
โอ้เจ๊แดงว่ามีเงินบ่ดอก <laughs> อยากไปใส่บุญกฐินอยู่บ้าน บ่มีเงินปานนั้นดอก กันหมื่นหนึ่ง
สองวงเนาะ
หมื่น
หมื่นหนึ่งบ่เอาวงเดียว
หมื่นหนึ่งก็ได้ค่อย
วงเดียวก็จิ
เอาแต่อรสานะ
หาหมื่นอยู่บ่
หมื่นหนึ่งแต่หมื่นหนึ่งได้บ่ได้ค่อยบ่ลำคอเขาบ่ได้จ่อยหมื่นหนึ่งน่ะ
หมื่นสองหมื่นสิกล้าจ้าง
บ่ลำคอเขามันตัวมากอยู่หมื่นหนึ่งน่ะ
บ่มากหรอก
อืม
วงที่อยู่นี่สองคนมาล่ำมือนั่นสองสามคน
เออหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเขาเจ้ายังสิบ่มาอยู่
คืออะไรวะเอาจ้าง บุญบุญบุญเมื่อใด
วันที่สิบเจ็ดค่ะ
ที่เจ็ดเดือนน้องเฮานี่
ค่ะ
บ่เดือนเป็นตุลาดิปู
เดือนตุลาไปติดต่อเข้าไปเอาวงเนี้ยเขาก็มี
ครับ
มันบ่มีเงินปู
มีเงินอยู่
<laughs> อย่าไปนั่นเพิ่นเถอะ
ระดับระดับระดับเจแดงครับผมเนาะ
ช่วงนาช่วงนาเทศกาลนั้นแห่งสิแพง
ระดับเจแดง
หมอลำนี่กูไม่ได้ไปหาอย่างนี้กูโทรศัพท์มันกูสิมาลำบ่กูเลี้ยวปานเกียร์
อยากได้เงินเข้าวัดสร้างวัด
แล้วกูก็สิ เป็นผู้กำกับในวงความระวังสองวงร่วมเดือดลาดเสียกันเนี่ย กูสิแสดงสากใด
แล้วปูคนละห่างกันบ่ปู
อันเดียวกันแต่ว่าดนตรีสด
ห่างเดียวกันอ๋อ
มาปะทะกันเนาะ
อ๋อ
อ่ากันแต่ว่า
คุณ หนึ่งขึ้นกับผู้หนึ่งขึ้นตัว
กู คือว่ากูสิเป็นผู้ผู้แบบว่าคล้ายๆว่าเออกูจัดให้อีนี่อีเป็นตัวเสริมเรื่องล่ำไปให้มันเด็กเขาเลี้ยงเขาเล่าเอาเอาเอาเลี้ยงใดมาเสนอกู
ยี่สิบหกเดือนนี้หรือตุลาปู
เดือนนี้แหละเดือนเท่านี้แหละ
เดือนนี้ ก็ตุลาเนี่ย
กูสิปิดร้านโพเนาะมันจะไปปิดเดือนยังตุลายังตุน
จ้ะ
อืม
โคตรจะร้อน
ผู้สิไปอยุ่ใจเจ๊แดงก็ไปน้ำผู้เก่าละ
อืม เอา
ไปส่งปูอยู่
ยี่ห้าตัว ไป ไป
เดือนสกาว
ค่ากรอบมันก็หักลงในนี่บ่
ครับเนี่ยหักกรอบฟังนี่ปูร่วมร่วมเบิ
ค่ะอยู่ในนั้นเบิดเลยปู
เออสิบห้าตัวเออ
ดฟังนี่เบิดเลย
อยู่ในเบิดเบิด
เดี๋ยวกูจะไปคิดเงินให้เขา
ครับผมร่วมเบิดเลยร่วมเบิ
ค่ะ
แม่นอ่าโอเค
ดกูยาง กูเนี่ย ครับผม
ค่ะ
คิดสุดๆเลยไปเนอะ ตายไปเราก็ไป ใส่น้ำมันเลยเงินช่วงกูมีชีวิตกูใส่มันเข้าไป
แมนแมน แล้วปูอัน มีอยู่ขอนแก่นเด้อ ก็
กูว่าท่านรับปากกูว่าท่านรับปาก
ก็บ่ไปพุ่นน่ะปูปูเงินสี่ร้อยไหม
อันใด
เงินสี่ร้อยนะ
เมื่อผมกูซื้อมาเลี้ยงบักจับ
บ่เห็น
เงินเงินสี่ร้อยก็ดีเด้
คุณน่ะ
เงินสี่ร้อย
เลี้ยงบักจับกู แม่นเบิดได้นี่กู
อ่าปู
ห่วยกูใส่เงิน
เอาแต่อัน
ปาด
นี่ใส่คาอีลี ทองคำลงให้กูซื้อซื้อสามแสนสี่แสนเป็นล้านกูก็ซื้อ
ลงอยู่ปูมันขึ้นได้เลยเนี่ย มันบ่ลงนี่ปูเนี่ยมัน
นังเยสันตนิหิทาธรรมายานิภารันโตมามังนัสสันโตสัพปทาเยวายถาทัตโตภาวิภาเวอุจุจิตตังสติปัญญารติโพนิยังหินามาราราพันตุโนกสังตตุจเวริเยสุเมโหชาติวะปโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโมปัจเจกพุทโธจะสังโฆตโทตโพมะมังเอตุตมานุภาเวนะมโรกสัง ราพันตุมาเอาเส้นเบิดเลยแบบนี้นะ ที่จบที่จงน้ำสามโลก
ทุกท่าน ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ